กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องโอ้ยกองไว้ก็ได้ เก็บเพชรน้ำแม่น้องเดือนเด้อพี่น้องอุ้ย อุ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกดอกใหญ่ๆงามๆฝ้าพี่น้องเอ้ยยังคนมาพ่อ ทำแม่ไปก่อนแล้วเลยน้ำทำแม่พี่น้องเอ้ยจะใส่กระตาขาด มามาเพาะเห็ดอยู่นี่อีก ป๊าดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง คุณ ทางนั้นกะ เห็นบ่พี่น้องขยะอยู่ ป๊าด เห็ดปวกพี่น้อง โปดโพ โปดโพมังโมมักแตง แม่ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องลืมโต มิจิรีห้องหาภัยกันเลย เขาเพาะเฮ็ดบ่ เฮ็ดพ่วมออกพี่น้องเอ้ยเอ้า ขุดจนปวกตะเลินขุดมือเดียวพี่น้องเอ้ย อืมปวด เก็บมันมวนนำกันพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดคนเดียว จุเพิ่นพากันไปไกลเห็ดพี่น้องเอ้ย เขาทอแม่เขาหน้าสาว โอ้ยสองดอกนี่ มาเบิ่งทางขางนี่พี่น้องอุ้ยปวดโพ เดี๋ยวจะพากันไปไกลเห็ดอันนี้ ปวด เลิศค่ะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดเก็บเห็ด อืมดอกใหญ่เรียรอ อืมสับดอกเห็ดตะพือตะพือ มือเดียวเนาะพี่น้องมันก็สิประมาณนี้แหละ ดอกใหญ่อะดิ เอียงไปพากันไปกายเห็ด โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้งตอนนี้ อันนี้เห็ดแม่น้องเดือน ได้ประมาณเครื่องตาพี่น้องเอ้ยโอ้ย สะออนดอกเพชรโอ้ อาโต ใหญ่ๆ แกงเนาะพี่น้อง <coughs> แกงแซ่บๆอันนี้ได้ดอกเดียวในพูน แกงดอกใหญ่ๆนี่พี่น้อง ดอกน้อยๆชื่อปุ่มผูเนี่ยนี่ ล่างดีๆผัดกะเพราอุ้ยสุดยอดอีกแหละเอ้าเสียดายของ นั่นแหละได้ลายลาย ศูนย์เห็ดขวมทั้งนั้น เพิ่นซูนเห็ดเพิ่นขวม
จุ่ม
อุ้ยถ้าแม่เก็บเห็ดป่าแตกป่าแตนพี่น้องเอ้ยก็ได้ว่าได้หลายกว่าหมู่
นี่
พัดหน่อยกว่าหมู่สะพอเพิ่นจากดักเก็บเพิ่นได้หน่อยกว่าหมู่
บ้านนี้ พี่น้องพี่น้อง ปลาสร้างมีเรื่องสิพันละไงกระตาพาสร้างนะความแท้จริงพี่น้องปลาสร้างก้มเก็บนี่มันมาเห็นซะจุ่มนี่น้องบนกับน้องปุ๋ยมาพ่อว่าปลาสร้างน่ะลักเก็บเฮ็ดว่าซั่นกระตาความมันมีเฮ็ดว่าซั่น
อันนี้ห้องปลาซ่า จักแม่นบ่แม่นดอกพี่น้องกระตาความประเทศเต็มกระตา
ได้ความยังสิเต็มกระตา
เก็บไวๆประเทศเต็มกระตา
นี่แหละที่จุ่มต้องหูแผกๆเนี่ย
อันนี้ของแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยก็งามอยู่ไม่
ไม่ของไผใช่นี่
อันนี้เพิ่นคือมาตีนหนา
เอาออกในน้องบนได้ได้หลายอยู่ดอก
สงสัย
โอ้ยใหญ่มันบ่นัก
สงสัยย่านบ่ทัน เพิ่นย่านบ่ทัน
โอ้ยหยาดเก็บพี่น้องเอ้ยหยาดเก็บจนหมดจะลอยกัน
หยิบสล้อให้กับ กัดใส่กับบุกัดพี่น้องเอ้ยประสางออกให้กัดกดคนพี่น้อง
อ้าว ใครแต่บ่แม่นบ่อนเนาะ โอ้ ไปเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปป้าของแม่น้องเดือนก็เต็มกระตาเลยปัดซ้ายกระตาขาด
แหล่มึงอย่ามาของกูนะแหละ
ว้าย
ฟาดปากกันหยาดเฮ็ด
แหล่มึงอย่าไปแหละแหล่มึงอย่านะ
ว้ายแน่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 อีหลี
เน่เน่เน่มึงเห็นดิ
เห็นเห็นอีหลีเพื่อน
ห่าเนี่ยคุณกู
อาดผักกันหยาดพี่น้องเอ้ย
สองไอ้น้องไฟสิเก่งบาด
อ้าว
อุ้ยหักสับเว้ย
เฮ็ดปวกเป็นเหตุพี่น้องเจ้าน่ะก็ตัดพี่ตัดน้องก็ได้คะแนนนี่
นั่นนั่นเขาไปอีกแล้วนั่นอุ้ย
บ่ได้ตัด นั่นผู้น้องสาวแลนเข้ามาอีกแล้วพวก
มือที่สามหลังเฮ้ยมือที่สามมือที่สามลอยมาทางหลัง
เอาเลย โว้ยพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนข้าสิเก็บต่อก็บ่มีกระตาใส่ว่าซั่น
ว้าย ว้าย
เนี่ยเฮาจบกันอยู่นี่เฮาบ่เห็น
ว้า เธอเฮ้ย เน่เน่เบิดเห็นครับน้องบนเพิ่นเอาเบิดบาท
อือ อ้าว พี่น้อง
แล้ว
เข้าไปได้จังไดพี่น้องสังเกต
โอ้ยออกแน่ออกบ่ได้เขาได้ออกบ่ได้
เฮาเข้าล่าเฮา
เบิดเลยบนน้องบนแล้ว
แต่ละคนพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิเว้าสภาพ
หากอันปะทากมันที่ลึกแล้ว
ป้า พี่ประสานเหยียบข้างหลังบังบ่เป็น
ปุ้ยดอกหมุนเบิด
โอ้ย
ย่าแต่บ่ทัน
นี่นะหมุนเบิดพี่น้อง
เออ
บ่ดูแท้นี่นะดอกหมุนเบิดพี่น้องเอ้ย
มากำลังสิใส่กระตา
สังเกตหลักฐาน
เออ
โพด
ให้หมอญาติบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนน่ะเรา
ปาสวดตาเพิ่น
ให้หมอญาติบ่ได้พี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนน่ะเอาไว้
แม่แม่
นี่คือมึงมานั่ง
ยุบเอารถเราคาจะเก็บ
หยุด ทำไม
นี่
เฮ้ยพูด
เพิ่นอยากหลักของเฮาพี่น้อง
โอ้เห็นหากระแตกเนาะ
แต่บ่เป็นหยังเราถ่ายคลิปอยู่ เพิ่นอยากหลักของเฮาพี่น้อง
ลอยยุบเอาทั้งหลังนะแม่
เพิ่นอยากร้อยยุบเอาอีกพี่น้อง
เพิ่นบ่เห็นเนาะโอ้ยหมุนบ่ซาวเอ้ย
เอาซ้ำเฮาโอ้ยเขาเหยียบก่อนเขาเหยียบก่อน
นั่นนะน่ะ จะ เขาบ่
เขาบ่แม่นเฮาเฮาปลูกไว้ก่อน
อืม
เขาน่ะเขาพาวนะเขาน่ะกะฮะ
ถ้าแม่นห้องบ่ได้มาแหว่เบิ่งนี่นั่น มันทำมาตอนเพลนนี่นั่น
พอดีไอ้เขาบ่มา
นี่นี่เฮ็ดได้แล้ว
นี่เขาก็เห็นคือกันนี่เด้นี่นี่
น้องบนไปแล่นหันแล่นนี่เราบ่เห็นบ่น้องบน
อืม ดอกงามอันนี้ห้องละสาวหั่นนะ
พี่น้องเอ้ย หมูว่าวใช้กระแลนตาตีมันนะหมูเห็นหน้าเสียมเล่มอยู่ บ่เห็น
<laughs> อุ้ยผู้บางคนจะสวดกระตา
นี่เด้
อืม
ผู้ขาก็สิย่างน้ำก้นดอก
เซิงไว้ได้สิยุ่มๆบ่
สิยุ่มๆเอาขึ้นมาแต่ดอกหวานถิ่มซ้ำ
นี่นะนี่ตัวนี้กับไผว่าเหยียบวะ
ว่าจะเพิ่นนั่นแหละไผสิเขาไปน้ำเพิ่น
จักไผ
เออ
บ่ได้เลยมาเห็นในห้อยเหยียบไร้
ไปสร้างเอ ย แม่นบ่
บ่ บ่บ่บ่
ถอยไปถอยมา
โอ้ยแม่ครัวเพิ่นซะเพิ่นเป็นคนเห็น อาศัยเก็บน้ำเพิ่นอยู่สิไปเที่ยงเพิ่น
เห็นหน่อยเพิ่นเสียความดี
ย่อมพิษย่อมแม่
ขณะกระตาขวมยังเต็มตา
อันนี้แหละเงือดแห้งกับตาความเต็มตาพี่น้องเลย
เรือเพิ่นเก็บใส่ใหม่แล้วมันเคิงบ
แม่น้องเดือนก็ทำถากตาความนึกว่าถือมาน
่
อ้าวยังมีอยู่เฮ้ยนั่นน่ะ
นี่แล้วมันอันขานี่
พากันหยาดเฮ็ดกันไงง่องแล้วพี่น้องพากันสวดกระตาเบิดคู่คนบาดนี่มีแต่เฒ่าแม่ บ่สวด
กันเฒ่าแม่เบิ่นน่ะบ่ตรวจดอก
มีแต่ว่าคุณลูกบ่ได้เฮ็ดคุณลูกเต็มกระตาทำแม่ยังบ่สวดอยู่
เอ้ยอีหยังบ่อยลืมเฮาคือแบบมีแนวมาหักท้องเฮา
<laughs> ก็แล้วบุรีใส่ใส่น้องสาวสันดอก อืมพี่น้องเอ้ย
ผู้เอื้อยยางไปอีกนะก็มี
ไปเถอะเอื้อย
อันเด่นน่ะต้นน่ะ
ไปไปไปตัวนั้นไปก่อนเพิ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอียงเอียงคือจังสันวะว้าดพี่น้อง
นี่นี่นี่ นี่นี่
เอาออก
ปลาสั่งอีสา ปลาสั่งอีสาสีซับซับจักหน่อย
เอาออก ไหวศูนย์เด้อของแม่น้องเดือนพี่น้องของปลาสร้างนี่โพดโพ อันนี้ห้องสาวบนผู้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้ก็ของชาวแหล่ผู้บ่ได้
ห้องเฒ่าแม่ผู้ได้ เพิ่น
ก็เล่าผู้บ่ได้
ผู้บ่ได้แล้วก็ตายใหญ่กว่าหมู่ ผู้นั้นผู้บางคนก็เฮ็ดเหียตามทางพี่น้องเอ้ย
อันนี้นะคือมางามแท้อันนี้นะ
อ้าวก็คือคนนั่นแหละว้ากระต่ายน้อยกว่าหมู่มีแต่ดอกงามๆกว่าหมู่
บอว่านี่นะนี่นะจะเคยไปเอาใช้มันหมู่เดียวก็ได้นี่ปุ้ย
หาเอามังกี้นี่เด้ตัวมังกี้น้ำเพชรน้อยหนึ่งเขาว่าเอานี่
เออ
มาตัวสามดอกนี่นี่ตัวนี้นี่นี่นะเอาอยู่พุ่น
เฮาบ่มากนี่ดอกจุ่มแบบสิเฮาเอาพื้นซื้อเฮาอยากได้แต่แบบนี้
เปลี่ยนกันที่
มันยาก
ใครบ่มักนะ
สามดอกต่อดอกหนึ่ง
ฮะเฮาบ่มักเปลี่ยนแบบนั้นเฮา
สภาพคน เอา
ปีล้างใส่เนาะปลาลุงวันนี้เฮาบ่กล้ากินนาใส่
สภาพแต่ละคนตอนนี้แม่น้องเดือนบ่ให้เบิ่งดอกพี่น้องเลย ไปพี่น้องกลับเลยพี่น้องเอ้ยป่านนี้ก็มือห้าลางเฮ็ดลางฮอนเตรียมแกง
แล้วแต่ผู้ใครอยากล้างก็ล้าง
พระเบียกล่างกับป้ามันแห้งบ่
ปลามัน
ป้าขยะอยู่
เอาแม่
ตัวคนพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
โอ้ยเนาะคันมันแบบนี้เนาะถั่วเบิดนี่อุ้ยเนาะบน
เอองามแต่แล้ว
มันงามผมผูเขาเป็นผมผูเนาะปุ้ยเนาะนี่
อืม หลังจากหมอเทือนพี่น้องเอ้ยทำการขูดตีนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย หิวข้าวเลยเอ้ย ลาแล้วปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเดือนมาผิดพลาดประกันได้กระกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
เออเดี๋ยวคือดอกน้อยใช่เลย
อืม
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับ
มีแต่ดอกน้อยเนี่ยนี่บอกคือว่า
อืม
สบายด
ดอกใหญ่อยู่ทั้งหลุม
อืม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 บ่ดอกใหญ่บ่มี
ี